ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอดนำกำลังพลพร้อมรถน้ำอำนวยความสะดวกการเตรียมงานบวงสรวงเจ้าพ่อพะวอค่ะ
ที่ศาลเจ้าพ่อพะวอริมถนนสายแม่สอดถึงตากตำบลพะวออำเภอแม่สอดจังหวัดตากว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดสั่งการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอดนำรถน้ำบรรทุกน้ำเดินทางไปอำนวยความสะดวกแก่คณะทำงานที่ทำความสะอาดห้องน้ำห้องสุขาและทำการเติมน้ำใส่ไว้ในถังกักเก็บน้ำบริเวณศาลเจ้าพ่อพะวอเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการจัดงานพิธีปลุกเสกและบวงสรวงดวงพระวิญญาณองค์เจ้าพ่อพะวอประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเพื่อเป็นการเตรียมน้ำไว้ใช้ให้บริการแก่ประชาชนที่เดินทางไปสักการะในวันถัดไปด้วย